นี่กำลังเดินทาง ไปภูผาม่านหมอกนะครับ คันหน้าก็คือเชฟโรเลต กู๊ดครับ
มีพี่มอสแล้วก็น้องปีเตอร์นะคะ อยู่ในรถ
อ๋อจุดนี้ไง ที่เขาบอกว่าต้อง search มาตรงนี้ก่อนนี่
ลำตะคองกฟผลำตะคอง
นี่แหละ อ่า มันเป็นจุดที่มีกังหันไง
วิวสวยมาก
ว้าว
โอ้ย
โอ้ต้อง ต้องแวะถ่ายรูปกันหน่อยไหม
ต้องสักภาพไหม
เออ นี่ไงแวะได้
จะแวะทำไมอ่ะ
อ้าวไม่ถ่ายรูป
ไม่ถ่ายรูปเหรอ
โอ้ยสวยเลยเนาะ ภูผาการ์เด้นวิว
บ้านภูชมดาว ภูผาการ์เด้นวิว โอ้
ภูผาม่านหมอกโฮมสเตย์ เห็นป้ายมาโคตรเล็กเลย ดาวเคียงฟ้า เขาเป็นโฮมสเตย์แสดงว่าเป็นบ้านเล็กๆ โอ้อิสลามแถวนี้
พี่เก๋บีบแต่ปุ๊บเขาหันมองกันเป็นแถวเลยอะนั่งกินข้าวอยู่
มีหมาเมื่อกี้ หมามันจะ ตัดหน้า
ภูเขาได้นี่
ไม่ถ่ายอ่ะถ่ายไว้นี่ สิ่งสุเหร่า มัสยิด
หายแล้ว
เออมัน
อดกินหมูสองวัน
เพราะแถวนี้เป็นอิสลาม ห้ามนำหมูเข้ามา
อ้าวมีสิมีแล้ว
ไงยายเที่ยงหิว ยายเที่ยงหิว นี่ไง
ภูผาจะเดินอยู่
อ้าวอย่าเพิ่งไปยังไม่ได้ซื้อเลย
ไปนะ
มอบเวลาทั้งจิตใจมอบเวลาฉันสดใสไม่ว่าฉันจะอยู่ไหนมอบเวลาทุกปัญหามอบไว้ในพระเยซู ที่แท้ ขอกำลังและความรักคอยเห็นการอัศจรรย์ขอให้องค์พระวิญญาณมาเยียวยาคนชอกช้ำขอให้คนที่
แถวนี้มีสัญญาณเฉย
คิดพึ่งพา ตรงนี้ ทุกทุกปัญหาถ้าเข้ามามองไปทางใดก็หดหู่ที่พึ่งสุดท้ายที่ฉันต้องการ หวังเจอทางออกความเศร้าได้ไกล ความกังวลใจเป็นวางใจ พระคุณพระเจ้าไม่เคยมาสายสำหรับฉัน อยากบอกเธอว่าพระเจ้าแสนดี มีอยู่จริง มอบทุกปัญหา
ไอ้ทางกันกังหันเมื่อกี้ มันก็ไปได้นี้ แต่มันอ้อมมาก
เพียงแค่เชื่อและให้เราไว้ วางใจ พระเจ้าเท่านั้นที่เป็นความจริง
มอบไว้แล้วทั้งความคิด มอบไว้แล้วทั้งจิตใจ มอบไว้แล้ว
ภูผาหมอก
ไม่ว่าฉันจะอยู่ไหน มอบไว้แล้วทุกปัญหา มอบไว้ให้พระเยซู อาทิษฐาน ขอกำลังและความรัก ขอให้เห็นการอัศจรรย์ ขอให้องค์พระวิญญาณมาเยียวยาคนชอกช้ำ ขอให้คนที่มองหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คิดพึ่งพา อยู่ตรงนี้
คุณถึงป้ายปุ๊บคุณช้าๆนะเราจะ
เมื่อกี้ตอนที่ถึงอยู่
ซูมนั่นไงป้ายนั่นน่ะ สุดพอดีเลย
ตอนตอนที่อยู่ตรงจุดจุดทางเข้าตรงไหนไม่รู้อ่ะเขาแชร์โลไปแล้วอ่ะตอนที่มันมีสัญญาณ
เนี่ยเนี่ยถ่ายรูปตรงนี้ เนี่ย
มีรถตามตูดไหม ภูผา
เลี้ยวขวาเข้าไปสิ
อ่าบอกให้ถ่ายรูปแล้วพี่จะให้เลี้ยวขวายังไงพี่ มันย้อนแย้งมากเลยนะ ถ่ายแล้ว
พี่ยาวอย่างเงี้ย
อัสสลามุลัยกุม
แม่ง
อัสสลามุอะลัยกุม
พูดอย่างทำอย่าง
อัสสลามุอะลัยกุม เขายินดีต้อนรับ ฝันที่เป็นจริง
บ้านไหนว่าสามพันเนี่ย
แล้วเขาให้เรากางตรงไหนเขามีแบ่งโซนไหมหรือแล้วแต่จะจับจอง
อยู่บ้านนี่ไงบ้านเห็ด บ้าน
เสียเวลาของสิบ
แต่ว่าทักทายแล้วไปถ่ายวิดีโอคลิป
นี่ไง รถยอด
นี่เดี๋ยวพี่พอ
ไปลงไปลงเพจด้วยนะ
ไม่ ไม่ไม่
ไปลงเพจตัวเองด้วยนะ
ไป
มาครับพี่
ไปหลงขึ้นไปข้างบน
จริงเหรอพี่
ใช่
อ๋อไม่ต้องตกใจของผมก็หลงขึ้นไปนี่แล้ว หลงขึ้นไปไอ้กฟผ
ใช่
อ๋อ
เหมือนกัน
หลงขึ้นไปข้างบน
มาพี่มีอะไรช่วยขนบ้างพี่
นั่นแหละอยู่รถคันนี้หมดเลย
อ้าวอยู่คันนี้หมดแล้วเหรอฮะ
ใช่อยู่รถคันนี้เต็นท์อยู่รถคันนี้ของกิน
อันนั้นแหละ ใช่ด้วย
ของกินอยู่รถคันนี้นะคะ
เอามาเอาเอาโฟมก่อนลูกเอาโฟมมาให้ลุง
นี่
เดี๋ยวอันนั้นของของของหนักแล้วฮะ
ยังไม่ได้ปิด เดี๋ยวขอถ่ายรูป ของกินอยู่คันนี้ค่ะพี่ปา ของกินอยู่คันนี้
คันนี้มาครับมาผมช่วย
ใช่ใช่ ของกินอยู่คันนี้อุ้ยสวยสวยสวย
ไม่รู้เขา เดี๋ยวเอา
ว้าว
ตอบเรามาที่นี้เลยลูก
อืม สวยมาก
ลูกไปวางวางเรื่องหินก่อนลูก เก๋เต้นไหนเต้นเล็กอ่ะ อันไหนคือเต้นเล็ก
เล็กสีสีน้ำเงิน
ไหนฮะสีน้ำเงิน ไหนฮะถึงมันเหลือพีเตอร์หยิบมาแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปกลาง
เงินเหลือง ไหนบ้านเราอ่ะ
บ้านคุณจะอยู่นี้สิบที่ สิบที่อยู่ตรงนี้
ฮะ
ฮะ
อ๋อไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมอ่ะ
<laughs>
อยากไหมฮะ
ทำไม่เป็น
อยากช่วย
ทำไม่เป็นพี่ปา
จริงนะฮะ
แต่ก็ทำไม่เป็นไงแต่บอกพี่พี่ทำได้
ไม่รู้มันจะยังไง
เดี๋ยวพี่เอ่อมันจะมี
คุณ
มันต้องเอาไอ้ตัวนี้ปู
ต้องยังไง
เอ่อมันจะมีเสาหลักของเต็นท์ครับสีดำอ่ะสามอันอันเนี้ยมันจะเป็นโครงหลังคา
โอเค
แต่ทีนี้เดี๋ยวต้องมาดูก่อนว่า มันจะมี
มัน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 เอามันเอาเสานี้ขึ้นก่อนป่ะ เสาด้านข้างเนี่ยขึ้นก่อนป่ะ
ไม่ครับมันจะมันจะมันจะไขว้กันแล้วมันจะดึง
โอเค
ออกไหมฮะ
โอเค
มันก็เหมือนเต็นท์เล็กอ่ะที่มันจะไขว้กัน
อ่าใช่แต่แต่ทีเนี้ยผมต้องการไอ้ตัวมันจะมีแผ่นกระดานอยู่อันหนึ่งที่มันจะบอก
เอาอะไรขึ้นก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ว่าอะไร
คน
แกมาช่วยพี่เขากางเต็นท์ อ่าโอเคโอเค
แต่น้องยศยังมาไม่ถึง ไอติมครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนปิดกระมีปิดกระจกรถยัง กระจกฝั่งพี่
ไอติมครับไอติม
ผมว่าอย่างนั้น จริงๆผมมาชิวๆแล้วครับเต็นท์ผมไม่ได้กางอะไรเลย
เออเต้นยอดบอกสบายผมสบายสุดแล้วล่ะ
ได้ข่าวว่าสองนาทีเองนี่
ใช่ครับพี่เต็นท์ผมมาสองนาที
แล้วมัน อ่าอ่าแต่ของพี่
เออยอด
แต่ที่เหลืออื่นนะสองชั่วโมง
ของชั่วโมงสองชั่วโมง
ยอดตอนนี้พี่กำลังสงสัยว่าอันนี้คือ
อ่าอันนี้มันจะมีเสานี่ครับเนี่ยที่มันจะรับจากข้างบน
อ๋อโอเค
โอเค
เดี๋ยวก่อนเสาเสามันเล็กไปเปล่าวะทำไมไม่เอาเสาใหญ่อ่ะ
เอาอันนี้ก่อนครับ
อ๋อเอาอันนั้นก่อนแล้วอันนี้มันรับโอเคเข้าใจละ
อย่างนี้ อ่าด้านใดด้านหนึ่งมา
เอามาครับแยงแยง
ใส่เลย
ได้ละ
มาครับ ช้าๆครับช้าๆครับ ที่ที่ อ่าโอเคครับ
อ่ะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะครับลองลองลองทิ่มข้างนู้นดูครับมันเข้ารูไหม
เพราะว่าทำไมมันยาวไป
อ่าครับอ่า
ยกขึ้นไปบนดู
อ่าเข้าไหม
จะพอดีเห็นป่ะ
ไอ้ยศกับแป้งอ่ะ
บนหลังคาเลยไหม
ได้ยัง
เอาตรงนี้เลยพี่
ตรงนี้เหรอ
ภาพนี้ไว้ก่อน
นี่เป็นนกเลยก็เลยกำลังคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะยังไงเพื่อไม่ให้กระเทือนของกลุ่มเพื่อไม่เวลากับเรา
มืออาชีพเหมือนกันเนี่ย เต็นท์นี้เป็นหมื่นเลย
โอ้โหเต็นท์โคตรหนาเลย
เออขอโทษนะฮะนี่กันหิมะหรืออะไรฮะเต็นท์กันหิมะหรืออะไรวะอยากรู้จังเลย นี่
ไม่ต้อง
พื้นเหรอ
ใช่ครับ
คือคือมันต้องมันต้องลงดินแล้วตอกได้คุณ
ต้องเลย หมุนมาหมุนหมุนหมุน เริ่มมาช่วย ให้น้องลูก เราอ่ะก็เสียบหัวเสียบเสียบกลางเหมือนกันเนี่ยมันต้องยึดโครงเหมือนกันนะลูก เพราะงั้นพวกนี้มันจะโตขึ้นไม่ได้ไงลูกเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
พี่มอ พี่มอ ขยับไปหน่อย
อ้าวบัง
บังพระอาทิตย์ตก บังพระอาทิตย์ตก
โอ้ยถ่ายถ่ายพระอาทิตย์ตก
ของยอดกี่นาที ของยอดกี่นาทีสองนาทีฮะ เดี๋ยวดูนาทีครึ่งยศโชว์หน่อยนาทีครึ่ง
ผมครึ่งครึ่งชั่วโมงเลย
ไม่เป็นไรค่อยๆไม่รีบ
ค่อยๆไป
ไม่มีใครกดดัน
เอาอย่าไปบังอย่าบังเขาถ่ายวิว อย่าบังอย่าบังให้บังเขาถ่ายวิวเขาถ่ายวิวกรุณาหลบด้วยกรุณาหลบด้วยอย่านะอย่านะ
ขอแป๊บหนึ่ง
มันใช่ไหม
แต่มันไม่เห็นอะไรเลยนะ มันมืดไปหมดเลย
ไม่เห็นอยู่แล้วพี่
ใช่
แสงมันไม่พอคุณ
แต่ตอนนี้แสงส่องหน้าเนี่ยมัน
ตอนนี้มันแยงตาครับ
มันแยงตามากอ่ะ เชื่อ
ต้องต้องใกล้ๆถึงจะเห็น
ใกล้
นี่ไงเอ้ยนี่นี่ประมาณนี้เห็นหน้า ประมาณนี้ เห็นหน้าทุกคน นี่ไง นี่
พี่มอ
นี่
กระบี่ไร้เทียมทาน ต่อ
นี่ไงเนี่ยเห็นหน้าทุกคนเลย
ถ่ายเด็กๆก็ได้ครับพี่ยาวพอแล้วล่ะครับ ขอบคุณมากครับพี่เย้